แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ชาวซีเรียนับหมื่นนับแสน ทั้งที่อยู่ในประเทศและทั้งที่ลี้ภัยในต่างแดนออกมาตามท้องถนน เฉลิมฉลองชัยชนะของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่นำโดยฮายัตทารีอัลชามหรือ HTS โค่นรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดได้สำเร็จ สงครามกลางเมืองที่ดำเนินมายาวนาน สิบสาม ปี สงครามที่ทำให้มีชาวซีเรียกว่าครึ่งล้านคนเสียชีวิต อีก สิบสี่ ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยกำลังสิ้นสุดลง พร้อมๆกับการเฉลิมฉลอง เครื่องบินรบของอิสราเอลหลายสิบลำถูกส่งเข้าน่านฟ้าซีเรีย ก่อนจะเปิดฉากโจมตีโครงสร้างทางการทหาร ตั้งแต่คลังกระสุน คลังอาวุธเคมี ศูนย์ค้นคว้าและวิจัยทางการทหาร ไปจนถึงฐานทัพเรือและฐานทัพอากาศซีเรียจนพังเสียหายยับเยิน และการที่กลุ่มต่อต้านที่นำโดย HTS สามารถยึดกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียได้สำเร็จ ส่งผลให้ประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดต้องหลบหนีออกนอกประเทศ ปิดฉากการปกครองของระบอบอัลอัสซาดที่อยู่ในการเมืองซีเรียมานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่ภาพการทิ้งระเบิดอย่างหนักของอิสราเอลคือสิ่งที่บ่งชี้นะคะว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียยังห่างไกลกับคำว่าจุดสิ้นสุด สายของวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัตุรัสอูเมยาดกลางกรุงดามัสกัสเมืองหลวงซีเรีย ผู้คนจำนวนมากออกมาเฉลิมฉลองตะโกนร้องด้วยความดีใจ มีการยิงปืนขึ้นฟ้า รถยนต์ที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนบีบแตรแสดงสัญลักษณ์ความยินดี ภาพความดีใจเกิดขึ้นในอีกหลายเมืองทั่วประเทศ และอีกหลายจุดทั่วโลก นี่คือการเฉลิมฉลองในกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนี ประเทศที่เป็นที่พักพิงของชาวซีเรียกว่าล้านคนที่หนีภัยจากสงครามกลางเมืองมา
Wir sind glücklich. Wir haben jetzt seit mehreren Jahren die Hoffnung verloren, aber jetzt Hoffnung kommt wieder. Wir, wir sind bereit für, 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 für alles, was jetzt auf uns kommt. Wir sind einfach glücklich, also besser geht nicht mehr. Viele Freunde sind gestorben leider, viele Freunde sind auf der Flucht. Auf der Flucht. Wir sind Syrer, wir sind auf diesem ganzen Welt jetzt verteilt, überall. Wir hoffen, wir hoffen, dass wir uns alles in Syrien treffen, wie vor zweitausendelf und noch früher.
การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหลังจากกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่นำโดยกลุ่มฮายัตทารีอัลชามหรือ เอช ที เอส ประกาศว่า สามารถยึดกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของประเทศได้สำเร็จ และประกาศว่าวันนี้เป็นชัยชนะของการปฏิวัติซีเรีย
تم بحمده تعالى تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين من سجون النظام. إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية لكل السوريين بجميع أطيافهم.
พร้อมๆกับการประกาศชัยชนะ มีรายงานยืนยันว่าประธานาธิบดีบาชา อัลอัสซาดและครอบครัวได้ขึ้นเครื่องบินหนีออกจากซีเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดฉากสงครามกลางเมืองที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สงครามที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการของประชาชนที่อยู่ภายใต้การกดทับต้องการมีเสรีภาพมากขึ้น ต้องการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่รัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีบาชา อัลอัสซาดกลับใช้วิธีการปราบปราม เมื่อผู้คนโกรธแค้นและจับอาวุธต่อสู้ สงครามกลางเมืองก็ระเบิดขึ้น และลากยาวต่อเนื่องมานานถึง สิบสาม ปี ก่อนที่ฝ่ายค้านจะเอาชนะได้ ปิดฉากการปกครองของตระกูลอัลอัสซาดที่ผูกขาดการเมืองซีเรียมานานถึง ห้า ทศวรรษ นอกจากเฉลิมฉลองผู้คนใช้โอกาสนี้ในการระบายความโกรธแค้น มีการเข้าทำลายภาพและรูปปั้นของอดีตผู้ปกครอง บางส่วนบุกเข้าไปในที่พำนักของประธานาธิบดีบาชา อัลอัสซาด ภายในมีของใช้เฟอร์นิเจอร์ราคาแพง รถยนต์หรูจอดอยู่เป็นจำนวนมาก สร้างความโกรธแค้นให้กับคนที่เห็น เพราะในขณะที่ชาวซีเรียร้อยละเก้าสิบต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เส้นความยากจน ผู้นำที่ใช้กำลังปราบปรามประชาชนเพื่อรักษาอำนาจกลับมีชีวิตที่หรูอยู่สบาย ผู้คนเข้าทำลายข้าวของรวมถึงจุดไฟเผาบางห้องด้วย ส่วนที่เมืองคาดาฮาทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ บ้านเกิดของฮาเฟส อัลอัสซาด อดีตประธานาธิบดีซีเรีย และบิดาของบาชา อัลอัสซาด ผู้คนที่โกรธแค้นพากันบุกเข้าไปในสุสานของตระกูล ก่อนที่จะจุดไฟเผาหีบศพของอดีตผู้นำประเทศรายนี้ สำหรับชาวซีเรียที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบห้า ปี พวกเขาไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับผู้นำคนอื่นใด นอกเหนือผู้นำที่มาจากตระกูลอัลอัสซาด เริ่มจากฮาเฟส อัลอัสซาด อดีตรัฐมนตรีกลาโหม ผู้ซึ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังทำการรัฐประหารชิงอำนาจจากซาลาจาดิด ผู้นำซีเรียในขณะนั้น ตลอด สามสิบ ปีที่อยู่ในอำนาจ ฮาเฟส อัลอัสซาด ปกครองด้วยกฎเหล็ก พร้อมใช้ความรุนแรงกับทุกคนที่เห็นต่าง ฮาเฟส อัลอาซาดเสียชีวิตในปี สองพัน หลังจากนั้นอำนาจทางการเมืองถูกส่งต่อให้กับบาชา อัลอาซาดผู้เป็นบุตรชาย ซึ่งในขณะนั้นมีอายุเพียง สามสิบสี่ ปี
وفي المنطقة بشكل مخاطبا.
บาชา อัลอาซาดได้รับการศึกษาจากสหราชอาณาจักร มีภาพความอ่อนวัย มีชีวิตชีวา วันที่ทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในฤดูร้อนของปี สองพัน เขากล่าวถึงประชาธิปไตย ความทันสมัยและความรับผิดชอบ เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง สร้างความหวังให้กับชาวซีเรียจำนวนมาก แต่ซีเรียได้สัมผัสรสชาติของเสรีภาพได้เพียงแค่ปีเดียว เข้าสู่ปี สองพันหนึ่ง บาชา อัลอาซาดกลับมาสานต่อแนวทางของผู้เป็นพ่อ ปกครองด้วยกฎเหล็ก ปราบปรามและกำจัดคนที่เห็นต่างอย่างไร้ปราณี หนึ่งในมรดกที่ตระกูลอัลอาซาดทำทิ้งไว้ และจะเป็นสิ่งที่ชาวซีเรียจะจดจำไปนานแสนนาน คือเรือนจำทหารเซตนายา อาคารรูปทรงเลขาคณิตสมมาตร ตั้งตระหง่านโดดเดี่ยว ตอกย้ำความรู้สึกถูกตัดขาดจากโลกภายนอก นี่คือเรือนจำทหารเซตนายา ตั้งอยู่ในกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรีย สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นที่จองจำนักโทษทั้งคนที่มีความผิดทางอาญาและนักโทษการเมือง ผู้ต่อต้านและผู้เห็นต่างจากรัฐบาล ทั้งในยุคของฮาเฟส อัลอาซาดและบาชา อัลอาซาด บางคนเรียกหมู่อาคารที่ตั้งอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างแห่งนี้ว่าค่ายมรณะหรือโรงฆ่ามนุษย์ เพราะนักโทษบางส่วนหากไม่ถูกประหารก็ถูกซ้อมทรมานราวกับไม่ใช่มนุษย์ ทั้งด้วยการราดน้ำเดือด การทำให้ขาดอากาศหายใจด้วยการราดน้ำ ใช้ไฟฟ้าช็อต เผาบริเวณที่อ่อนไหว เช่น นิ้ว เส้นผมหรือหู มีการบังคับใช้แรงงานและการล่วงละเมิดทางเพศอย่างหนักด้วย หลังยึดกรุงดามัสกัสได้กลุ่มต่อต้านพร้อมอาวุธยกกำลังไปที่นั่นเพื่อปล่อยตัวนักโทษออกจากค่ายมรณะ เข้าพังทำลายประตูใหญ่ก่อนไล่เปิดประตูห้องขังย่อยทีละห้องของทุกอาคาร ทั้งในส่วนของที่คุมขังนักโทษผู้ชายที่บางคนถูกจองจำตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในส่วนอาคารที่เป็นที่คุมขังผู้หญิง ประตูเหล็กถูกพังพวกเธอถูกปลดปล่อยเสียงร่ำไห้ของความยินดี ที่เป็นภาพสะเทือนใจคือภาพของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่หลังออกมาจากห้องขัง รายงานข่าวของ The Guardian ระบุว่าเด็กน้อยคนนี้ถูกจับมาพร้อมกับแม่ ด้านหน้าเรือนจำผู้คนจำนวนมากมารอฟังข่าวของคนในครอบครัว ผู้ที่รอดชีวิตจากการถูกทรมานและถูกคุมขังออกมาเล่าเรื่องราววินาทีที่ถูกปลดปล่อยให้กับคนที่มารอ
فتحوا الابواب
تجمع المساجين هنيك وفي
وقالوا لنا اطلعوا، وطلعنا. بقى اللي تعبان اللي حاجة اسعاف اخذوا اسعاف، واللي قدران يمشي مشي وطلع.
كراجة حرس، كراجة عفوا العباسيين.
การล่มสลายของระบอบอัลอาซาดที่ปกครองซีเรียมายาวนานกว่า ห้า ทศวรรษทำให้ชาวซีเรียทั้งในประเทศและนอกประเทศออกมาเฉลิมฉลองด้วยความดีใจแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตต่อจากนี้ ซีเรียกำลังอยู่ในสภาวะเปราะบางอย่างถึงที่สุดเนื่องด้วยหลายปัจจัยจากทั้งภายในและภายนอก ปัจจัยภายในคือการมีประชากรกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนาที่มากมายหลายกลุ่ม ทั้งอาหรับซุนีที่มีประชากรประมาณร้อยละหกสิบเจ็ด มีอาหรับอาลาวีสาขาหนึ่งของนิกายชีอะ และยังมีชาวอาหรับที่นับถือศาสนาคริสต์มีชาวอาหรับดรูซรวมถึงชาวเคิร์ดอัลซีเรียและเติร์ก โจทย์ใหญ่ที่สุดคือจะสร้างสังคมที่คนทุกกลุ่มอยู่ร่วมกันได้อย่างไรเพราะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาระบอบอัลอาซาดที่เป็นอาหรับอาลาวีใช้วิธีกดขี่คนกลุ่มอื่น แรงกดทับก่อให้เกิดกลุ่มต่อต้านกลุ่มติดอาวุธมากมายหลายกลุ่มสู้รบกับทั้งกองกำลังรัฐบาลและสู้รบกันเอง โจทย์สร้างซีเรียใหม่ที่คนทุกกลุ่มอยู่ร่วมกันได้ตกอยู่ในมือของฮายัตทารีอัลชามหรือ HTS กลุ่มต่อต้านหลักที่โค่นล้มรัฐบาลบาชาอัลอาซาด ผู้นำของ HTS คืออาบูมูฮัมหมัดอัลโจลานีผู้ก่อตั้งกลุ่มอัลนุสราฟรอนต์ซึ่งเป็นเครือข่ายอัลไกดากลุ่มก่อการร้ายที่อันตรายลำดับต้นๆของโลก อยู่ในลิสต์ผู้ก่อการร้ายของหลายประเทศ ในส่วนรัฐบาลสหรัฐตั้งค่าหัวของเขาไว้ที่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อปี สองพันสิบหก อัลโจลานีประกาศตัดความสัมพันธ์กับอัลไกดาเปลี่ยนชื่ออัลนุสราฟรอนต์ให้เป็น HTS เปลี่ยนภาพจากผู้นำนักรบจีฮัดมาสู่นักการเมืองผู้นำการปฏิวัติ หลัง HTS โค่นล้มรัฐบาลบาชาอัลอาซาดสำเร็จเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งวันต่อมาอัลโจลานีปรากฏตัวที่มัสยิดอุมัยยะในกรุงดามัสกัส ท่ามกลางฝูงชนที่มารวมตัวกันในมัสยิดที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลกผู้กุมชะตาใหม่ของซีเรียประกาศว่า ภายใต้การปกครองของตระกูลอัลอาซาดซีเรียได้กลายเป็นพื้นที่ขัดแย้งของศาสนาต่างนิกายของกลุ่มชาติพันธุ์ความแตกแยกทำให้ซีเรียต้องจมอยู่กับสงครามกลางเมือง และเขาจะหยุดวงจรนี้ด้วยการสร้างซีเรียใหม่ที่คนทุกกลุ่มอยู่ร่วมกันได้ ความท้าทายที่สุดของการสร้างซีเรียใหม่คือการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากระบอบอัลอาซาดที่คุมประเทศมานานกว่า ห้า ทศวรรษไปสู่ผู้ปกครองใหม่ กระบวนการเปลี่ยนถ่ายอำนาจต้องเป็นไปอย่างสันติเพื่อหลีกเลี่ยงสุญญากาศทางการเมืองที่นำพาประเทศเข้าสู่มิคสัญญี ในวันที่กลุ่ม HTS ยึดเมืองหลวงบาชาอัลอาซาดหนีออกนอกประเทศ
دوره هو في خبرات
กองทัพซีเรียไม่ต่อ ต้าน
خبرة كثير عالية،
ขณะที่โมฮัมเหม็ดคาซีอัลจาลาลีนายกรัฐมนตรีใน
عامل منطقة المسيرة وكذا،
รัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด
بدنا
นั่งเจรจากับอัลโจลานีหัวหน้ากลุ่ม HTS
فراح شوف في خبرات يعني
หลังการเจรจากลุ่ม HTS ประกาศ
القضية هي ما ما
ว่า นายกรัฐมนตรีซีเรียยินดีที่ จะมอบอำนาจการ
في ملفات عنده مستويات داخلية عالية يعني ما.
ปกครองให้แก่ตนแล้ว ก่อนที่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาสื่อมวลชนได้รายงานว่าซีเรียมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดอัลบาชี หนึ่งในสมาชิกระดับแกนนำของกลุ่ม เอช ที เอส การส่งต่ออำนาจทางการเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น บททดสอบเบื้องต้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่หลายฝ่ายระบุว่าสถานการณ์ยังเปราะบาง ซีเรียที่เป็นหนึ่งเดียวยังอยู่อีกห่างไกล ยังไม่มีหลักประกันว่ากลุ่มต่างๆที่มีอาวุธกำลังและวาระเป็นของตนเอง จะให้การยอมรับรัฐบาลที่นำโดย เอช ที เอส หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์เคิร์ดซึ่งรวมตัวกันภายใต้ชื่อกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียหรือ เอส ดี เอฟ ซึ่งควบคุมพื้นที่ทางตอนเหนือของซีเรียยาวไปถึงชายแดนอิรัก หรือแม้แต่กองทัพแห่งชาติซีเรียหรือ เอส เอ็น เอ กองกำลังที่มีฐานที่มั่นทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตุรกี ยังไม่นับรวมกลุ่มต่อต้านหลายกลุ่มนอกประเทศที่ยังไม่ชัดว่าจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองหรือไม่ ที่สำคัญที่สุดคือตัวของ เอช ที เอส เอง
التي يمر بها جهاد الشام اليوم
ถึงแม้จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เป็นกลาง
يحتاج منا كفصائل مجاهدة
แต่หลายฝ่ายยังสงสัยว่าเอช
تعاهد هو خط أحمر لا يقبل
ที เอส จะสามารถละทิ้งแนวทางสุดโต่งซึ่งเป็น
اللحظة الأولى التي يفكر فيها أحدنا.
อุดมการณ์หลักของ กลุ่มในช่วงก่อตั้งได้หรือไม่ หากทิ้งแนวทางสุดโต่งได้ไม่จริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เอช ที เอส จะรวบอำนาจปกครองประเทศแบบเบ็ดเสร็จเผด็จการ และนั่นจะหมายถึงการกลับมาของสงครามกลางเมือง
The verdict is still not out. We have to watch and see. The Assad regime, who has been there for fifty-four years, was certainly not trusted and it had power. So if the Syrian people were able to withstand the tragedies and, and agony of the Assad regime, let's see what happens here. All the signs have been that H T S do not want to rule alone. This has been encouraging. They've been talking about opening up the process, having a political pathway forward. The next few days are very critical to really understanding if this will be the case or not.
แม้ระบอบอัลอาซาดจะสิ้นสุดลง แต่ความสุขสงบยังมาไม่ถึงซีเรีย ประวัติศาสตร์การต่อสู้และการเมืองของตะวันออกกลางจารึกมาตลอดว่าเส้นทางต่อจากนี้ไม่เคยง่าย ซีเรียกำลังอยู่บนทางแยก ทางแรกคือการประนีประนอมระหว่างกลุ่มต่างๆ เพื่อซีเรียที่สันติและเป็นซีเรียสำหรับทุกคน ทางที่สองคือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกัน ทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่สงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบอีกครั้ง เส้นทางนี้นอกจากจะเลวร้ายสำหรับซีเรียแล้ว ยังจะส่งผลสะเทือนต่อทั้งภูมิภาคและการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วย ในขณะที่ซีเรียพยายามฟื้นฟูเก็บกวาดซากความเสียหายเยียวยาความทุกข์ทรมานจากการปกครองที่กดขี่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีและสงครามกลางเมืองที่ต่อเนื่องอีก สิบสาม ปี รถถังของอิสราเอลพร้อมกำลังพลเคลื่อนขึ้นยังยอดเขาเฮอร์มอนจุดสูงสุดบนที่ราบสูงโกลันที่ราบสูงหินแข็งซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของซีเรีย ที่นี่ถูกอิสราเอลยึดไว้ได้หลังซีเรียแพ้สงคราม สงครามในครั้งนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้จักกันในชื่อสงครามหกวันหรือ Six Day War อิสราเอลซึ่งไม่พอใจที่ชาติอาหรับให้การสนับสนุนองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์เปิดฉากชิงโจมตีอียิปต์จอร์แดนอิรักและซีเรียก่อนจะเอาชนะและยึดแผ่นดินบางส่วนของชาติอาหรับมาเป็นของตนเอง ในกรณีของซีเรียพื้นที่ที่อิสราเอลยึดไปคือที่ราบสูงโกลัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซีเรียพยายามบุกโจมตีเพื่อยึดพื้นที่แห่งนี้คืนแต่ไม่สำเร็จ อีกหนึ่งปีถัดมาอิสราเอลและซีเรียยอมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงมีการทำพื้นที่กันชนหรือ buffer zone เพื่อให้กองกำลังสังเกตการณ์ของสหประชาชาติเข้าประจำการ พื้นที่กันชนนี้มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ส่วนที่สูงที่สุดคือยอดเขาเฮอร์มอนจุดที่อิสราเอลนำรถถังขึ้นไปประจำการเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา การยึดจุดนี้ได้เท่ากับว่ากองทัพอิสราเอลจ่ออยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียเพียง ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น หลายชาติทั้งในและนอกภูมิภาคต่างออกมาสงสัยในเจตนาของอิสราเอลว่าต้องการอะไรในซีเรียที่กำลังเปราะบาง นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลปรากฏตัวบนที่ราบสูงโกลันประกาศอธิบายเหตุผลที่ต้องยึดพื้นที่กันชนว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เฮซบอลเลาะห์ฉวยโอกาสที่ซีเรียกำลังวุ่นวายเข้ามาคุกคามความมั่นคงของอิสราเอล และการยึดจะทำชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์ในซีเรียจะนิ่ง
We gave uh, the Israeli army the order to take over these positions to ensure that no hostile force embeds itself right next to the border of Israel. This is a temporary defensive position until a suitable arrangement is found.
สิบห้า ธันวาคมหรืออีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูอนุมัติแผนให้ชาวอิสราเอลเข้าไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่กันชนได้ ส่งสัญญาณยึดอย่างถาวร สงครามและความขัดแย้งในซีเรียคือสงครามและความขัดแย้งที่ซับซ้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ นอกจากกลุ่มต่อต้านและผู้ปกครองภายในประเทศแล้ว ซีเรียยังเป็นสนามประลองอำนาจของหลายประเทศทั้งในและนอกภูมิภาค แต่ละชาติมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไปไล่ตั้งแต่เป้าหมายทางอุดมการณ์จนถึงผลประโยชน์ทางด้านยุทธศาสตร์ หนึ่งในชาติที่เข้ามาเกี่ยวพันมากที่สุดคืออิหร่าน ที่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์กองกำลังรวมถึงสนับสนุนให้กลุ่มเฮชบัลเลาะห์เข้ามาช่วยบาชาอาวัซาดรบกับกลุ่มต่อต้าน เฮชบัลเลาะห์ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถืออิสราเอลเป็นศัตรูคู่แค้น เปิดฉากสู้รบกันตั้งแต่วันแรก ทวีความเข้มข้นมากที่สุดเมื่ออิสราเอลบุกฉนวนกาซาเพื่อทำสงครามกับฮามาส ถอนรากถอนโคน เพื่อแก้แค้นฮามาสที่เข้ามาโจมตีครั้งใหญ่ต่ออิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เฮชบัลเลาะห์กระโดดเข้ามาช่วยฮามาสทันทีด้วยการโจมตีทางภาคเหนือของอิสราเอล ซึ่งมีชายแดนติดกับเลบานอนอย่างหนัก จุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอิสราเอลนำเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า ที่ติดตั้งระเบิดรุ่น มาร์ค แปดสิบสี่ ขนาด สองพัน ปอนด์จำนวน สิบหก ลูก เข้าทิ้งใส่เขตดาเฮีย ทางตอนใต้ของกรุงเบรุต เมืองหลวงของเลบานอน เพื่อสังหารนัสซัน นัสรัลเลาะห์ ผู้นำกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ที่ฝังตัวอยู่ในศูนย์บัญชาการใต้ดิน การโจมตีเป็นไปอย่างแม่นยำ ทะลุทะลวงเกราะบังเกอร์เข้าสังหารนัสรัลเลาะห์ได้สำเร็จ เฮชบัลเลาะห์อ่อนแอลง ส่งผลต่อความแข็งแกร่งของอิหร่าน นี่คือเหตุผลที่ทำให้อิหร่านไม่สามารถส่งความช่วยเหลือไปให้กับบาชาอัลอาซาดได้ ในวันที่เขาถูกกลุ่มต่อต้านบุกเมืองหลวงเพื่อโค่นล้มอำนาจ การล่มสลายของรัฐบาลบาชาอัลอาซาดคือความสูญเสียของอิหร่าน เป็นความสูญเสียทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญ เพราะสิ่งที่อิหร่านได้จากการเข้ามาช่วยบาชาอัลอาซาดคือการได้ใช้ซีเรียเป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมต่อให้อิหร่านเข้าถึงกลุ่มเฮชบัลเลาะห์ในเลบานอนได้ เมื่อปราศจากซีเรียที่นำโดยบาชาอัลอาซาดเท่ากับอิหร่านถูกตัดขาดจากเฮชบัลเลาะห์ อิทธิพลของอิหร่านในภูมิภาคกำลังลดลง ผู้นำสูงสุดของอิหร่านชี้นิ้วไปที่ศัตรูหมายเลขหนึ่งอย่างอิสราเอลและสหรัฐ โดยระบุว่าทั้งคู่ร่วมมือรวมหัวกันในการโค่นล้มรัฐบาลบาชาอัลอาซาดเพื่อบั่นทอนอิหร่าน
نباید تردید کرد که اونچه در سوریه اتفاق افتاد محصول یک نقشه مشترک آمریکایی و صهیونیستی است. بله، یک دولت همسایه سوریه نقش آشکاری رو در این زمینه ایفا می‌کنه، ایفا کرده، الانم ایفا می‌کنه، اینو می‌بینن همه. ولی عامل اصلی اون‌ها، عامل اصلی، توطئه‌گر اصلی، نقشه کش اصلی، اتاق فرمان اصلی در آمریکا و رژیم صهیونیستی است. قرائنی داریم. این قرائن برای انسان جای تردید باقی نمی‌گذاره.
ארבע, שלוש, שתיים, אחד.
แต่อิสราเอลไม่สนใจข้อกล่าวหาคำเตือนหรือแม้กระทั่งคำขู่จากอิหร่าน ทันทีที่บาชาอัลอาซาดหลุดจากอำนาจนอกเหนือจากการเข้ายึดพื้นที่กันชนบริเวณที่ราบสูงโกลันแล้ว เครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลหลายสิบลำถูกส่งเข้าน่านฟ้าของซีเรีย ก่อนที่จะเปิดฉากโจมตีอย่างหนัก
יש אלפא?
เป้าหลักๆคือโครงสร้างทางการทหารของกองทัพรัฐบาลซีเรียตั้งแต่คลังกระสุนคลังอาวุธเคมีศูนย์วิจัยทางการทหารไปจนถึงฐานทัพเรือและฐานทัพอากาศ นี่คือศูนย์วิจัยทางการทหารซีเรียในเขตบาเชของกรุงดามัสกัสที่เหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง ฐานทัพอากาศเกือบทุกแห่งอยู่ในสภาพไม่ต่างกัน ไล่มาตั้งแต่ฐานทัพกามิชลีทางตะวันออกเฉียงเหนือ ฐานทัพชินชาบริเวณชานเมืองฮอมส์ และสนามบินอัคราบาทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงดามัสกัส นี่คือฐานทัพอากาศ เอส เอ เอ ที่เมืองอัลซูเวดา เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของซีเรียถูกทำลายเกือบทั้งหมด อีกจุดที่เป็นเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลคือฐานทัพเรือที่เมืองลาตาเกียบนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โครงสร้างท่าเรือเรือรบเรือขนส่งเสียหายยับเยิน บางลำเหลือเพียงโครงซากเหล็กที่ลามเลียด้วยคราบเขม่าวเพลิง บางลำกึ่งจมกึ่งลอยอยู่ในทะเล การโจมตีที่ทำต่อเนื่องอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันเต็มส่งผลให้ศักยภาพของกองทัพซีเรียถูกทำลายไปมากกว่าร้อยละแปดสิบ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของอิสราเอลคืออะไร แต่การเข้ายึดพื้นที่กันชนบนที่ราบสูงโกลันจนแนวชายแดนของอิสราเอลมาประชิดติดกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรีย
الله يلعنك يا إسرائيل.
และการโหมกระหน่ำทำลายศักยภาพทางการทหารในช่วงที่ซีเรียกำลังพยายามลุกขึ้นยืนฟื้นจากความย่อยยับของความขัดแย้งและสงครามกลางเมือง โจมตีในขณะที่ซีเรียกำลังวุ่นวายจัดการปัญหาภายในของตนเอง ทั้งหมดนี้ชัดเจนว่าอิสราเอลจะไม่หยุดอยู่แค่ที่ซีเรียอย่างแน่นอน